หลังจากที่สิทธิบัตร หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของโค้นั้นหมดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ โรงงานปืนต่างๆก็เริ่มผลิตปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของตัวเองเข้าสู่ตลาด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุที่เบาลง หรือออกแบบขนาดของปืนให้แตกต่างออกไปจากของดั้งเดิม รวมถึงการออกแบบปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ให้มีความจุเยอะขึ้นโดยใช้แมกกาซีนแถวคู่ออกแบบมาเป็นระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็เกิดขึ้นหลังจากสิทธิบัตรของโคหมดนี่แหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนครับ คือปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั้นก็ยังคงเป็นปืนยอดฮิตที่ขายดีตลอดกาลครับซึ่งเป็นเครื่องการันตีถึงระบบการทำงานของปืน ความแม่นยำและทนทานครับ จวบจนวันนี้ครับ สิทธิบัตรของปืนระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่เพิ่งหมดลงไปไม่นานก็เกิดเหตุการณ์เดิมครับ คือโรงงานปืนต่างค่อยๆเริ่มผลิตปืนแบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ออกวางขายครับ ต้องยอมรับนะครับว่าสมัยก่อนที่ปืน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ของ เอส ที ไอ และ เอส วี ไอ ยังไม่หมดสิทธิบัตรนั้น ปืนระบบนี้มีราคาค่อนข้างสูงเพราะผูกขาดโดยเจ้าของสิทธิบัตร เหตุการณ์นี้จึงเหมือนกับตลาดปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในสมัยนั้นเลยครับคือเมื่อมีผู้แข่งขันมากราย สิ่งที่ตามมาก็คือทุกโรงงานต่างพัฒนาปืนของตัวเองให้มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากขึ้น สวนทางกับราคาที่ถูกลงตามระบบกลไกราคาที่มีผู้แข่งขันมากราย ถือว่าเป็นกำไรของผู้บริโภคครับ ผู้แข่งขันรายล่าสุดก็คือ Springfield Armory ที่ผลิตปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นหลักอยู่แล้ว ได้ซุ่มผลิตปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แมกกาซีนแบบแถวคู่ระบบโครงโมดูล่าของ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ออกมาเป็นรุ่น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง DS Prodigy เอ โอ เอส ครับและมีให้เลือก สอง ขนาดคือลำกล้อง สี่จุดสองห้า และ ห้า นิ้วครับ สำหรับปืนกระบอกที่นำมารีวิวนี้เป็นรุ่น Full Size ลำกล้องยาว ห้า นิ้ว คางไม่เต็มแต่เกือบเต็มครับ ชั่งน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ลำกล้องทำจากสเตนเลส Match Grade นะครับ ส่วนโครงปืนและสไลด์ทำจากเหล็ก carbon steel เคลือบผิว Cerakote สีดำ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำจากเหล็กทุบขึ้นรูปแบบ Hammer Forge ซึ่งมีความแข็งแรงมาก และมีตัวปืนที่มีงานผลิตเนียบทุกส่วนครับด้านข้างของสไลด์มีชื่อรุ่น Prodigy นะครับ ส่วนด้านหน้า DS ย่อมาจาก Double Stack ซึ่งเหตุที่ไม่ใช้คำว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็เพราะแม้ระบบการทำงานแบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จะหมดสิทธิบัตรไปแล้ว แต่ เอส ที ไอ หรือ Staccato ปัจจุบันก็ยังคงจดทะเบียนคำว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นเครื่องหมายการค้า โรงงานอื่นจึงไม่สามารถเอาคำนี้มาใช้ได้ครับ Prodigy ใช้ลำกล้องยาว ห้า นิ้วแบบ Bull Barrel นะครับ ซึ่งข้อดีของ Bull Barrel นี้ก็คือการกระจายความร้อน เนื้อลำกล้องเยอะ เมื่อยิงไปแล้วเกิดอาการ Vibration หรือสั่นสะท้านน้อยครับนอกจากนี้น้ำหนักของลำกล้องก็ช่วยทำหน้าที่ถ่วงสู้แรง recoil ได้อีกด้วย และตัวลำกล้องมีทางลาดป้อนกระสุนในตัวนะครับ ใต้ ramp ตัดตรงแบบ Knurling Ramp เหมือนของ เอส ที ไอ Original ครับ เกลียวลำกล้องแบบสันร่องเกลียวเวียนซ้าย twist หนึ่งต่อสิบหก บริเวณรังเพลิงจะระบุขนาดกระสุน เก้ามิลลิเมตรไว้นะครับ และมีช่อง Chamber Indicator สำหรับมองตรวจสอบกระสุนในรังเพลิงครับ ส่วนคางปืนมีรางสำหรับติดอุปกรณ์นับได้ ห้า ร่อง ติดตั้งตำแหน่งต่างๆได้ตามความถนัดของผู้ใช้เลยครับ ร่องจับกันลื่นมีให้ทั้งด้านหน้าและหลังเป็นร่องลึกจับดึงสะดวกทุกท่าทั้งมือซ้ายและมือขวาครับ ศูนย์หลังเป็นทรงต่อสู้ข้อปรับซ้ายขวาได้ ส่วนศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีเขียวสด ทั้งศูนย์หน้าและหลังเป็นทรงสูงแบบ co-witness สำหรับใช้งานกรณีมีเหตุที่กล้องจุดแดงไม่ทำงานก็ยังคงสามารถเล็งโดยใช้ศูนย์หน้าหลังได้ครับ นอกจากนี้ใบศูนย์หลังทรงสูงยังสามารถใช้ช่วยดึงสไลด์ป้อนกระสุนได้ด้วยนะครับ โดยใช้ใบศูนย์หลังเกี่ยวกับเข็มขัดเพื่อดึงสไลด์ป้อนกระสุนกรณีใช้ปืนได้มือเดียวครับ และสำหรับใบศูนย์หลังจะติดตั้งมาบนแผ่นเพลทด้านหลัง ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนใช้กับแผ่นเพลทสำหรับกล้องจุดแดงที่แถมมาให้ครับ โดยตัวแผ่นเพลทก็จะมีศูนย์หลังติดมาให้ด้วยนะครับคำว่า เอ โอ เอส ตามชื่อรุ่นนั้นก็ย่อมาจาก Agency Optic System เพราะว่าให้ Agency Arms เป็นผู้พัฒนาฐานกล้องให้ครับ Prodigy ใช้นกสับแต่งเจาะโพรงลดน้ำหนัก และปืนกระบอกนี้มีคันห้ามไกสองข้างใช้งานได้สะดวก รองรับการใช้งานได้ทั้งผู้ถนัดซ้ายและขวา รวมถึงการใช้งานแบบแข่งขันที่มีโจทย์การยิงที่แตกต่างกันออกไปเช่นมือซ้ายและมือขวานะครับ ด้ามปืนทำจากโพลิเมอร์ทั้งอัน ด้านหลังมี mainspring housing แกะ checker ละเอียด มีหลังอ่อนแบบสันหนา ซึ่งมั่นใจได้แน่นอนว่าเมื่อกำปืนแล้วหลังอ่อนจะทำงานทุกครั้งนะครับ รอบๆด้ามมี checker ลายคล้ายกระดาษทรายเพื่อเพิ่มการเกาะยึด ส่วนบริเวณใต้โกร่งไกปาดเว้าสูงแบบ Double Undercut ให้ grip ปืนได้สูงใกล้แนวลำกล้องมากที่สุดเพื่อสู้กับแรง recoil รวมถึงด้านหน้าของโกร่งไกทำ checker ให้ด้วยเช่นกันในกรณีที่ผู้ยิง grip ปืนแบบใช้นิ้วชี้โหนด้านหน้านะครับสำหรับความยาวด้ามปืนนั้นจัดว่าเหลือเฟือครับ grip ปืนได้เต็มมือทั้ง สิบ นิ้ว สอง มือ ปลายด้ามผายกว้างเป็นบ่อแมกกาซีนในตัวเพื่อให้เปลี่ยนแมกกาซีนง่าย ส่วนปุ่มปลดแมกกาซีนขนาดเล็กไม่เกะกะและไม่ยื่นยาวจนเผลอกดโดนเวลา grip ปืน การกดใช้งานสำหรับคนมือเล็กอาจจะต้องขยับมือมาช่วยนิดนึงครับ หรือหาแผ่นเสริมปุ่มปลดแมกกาซีนมาติดตั้งลงไปก็ได้เช่นกันครับ ปืนแถมแมกกาซีนให้ สอง อันคือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตรและ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรอย่างละอัน เป็นของยี่ห้อดูราแม็กครับ ไกปืนทำจากอลูมิเนียมเจาะรูลดน้ำหนัก สาม รู หน้าไกมี checker กันลื่น และมีหมุดหยุดไกปรับมาจากโรงงานเรียบร้อยครับ ส่วน feeling ของไกคมเฉียบตามสไตล์ปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง reset สั้นนะครับ ชั่งน้ำหนักไกได้ หก ปอนด์สำหรับปืนกระบอกนี้ใช้ guide rod แบบ สอง ชิ้นนะครับ ในการถอดปืนก็เริ่มจากตรวจสอบรังเพลิงให้เรียบร้อยนะครับ และใช้ประแจที่แถมมากับปืนคลายสกรู guide rod ด้านหน้า และจึงค่อยถอดปืนตามปกติครับ ซึ่ง Springfield ทำ guide rod เป็น สอง ชิ้นแบบนี้ถือว่าถอดง่ายดีครับ ไม่ต้องหาลวดหรือคลิปมาถอดแบบ guide rod ชิ้นเดียวครับ ข้อดีของระบบการทำงานแบบตรงเตงของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นั้นคือเป็นระบบที่แข็งแรงทนทานและออกแบบมาได้ดีมากครับ ห่วงตรงเตงจะเป็นตัวคุมจังหวะการปลดกลอน ซึ่งถ้าจังหวะปลดกลอนไม่สมบูรณ์และเกิดความเสียหายขึ้น ก็มักจะเสียหายที่ห่วงตรงเตงก่อน เมื่อเปลี่ยนห่วงตรงเตงก็สามารถใช้งานต่อได้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเสียหายและใช้งานกันได้ยาวๆ ถ้าจังหวะการปลดกลอนสมบูรณ์ครับ ภายในสไลด์เก็บงานและปัดเงามาเรียบร้อยดี มีการเซาะเอาเนื้อสไลด์ด้านในที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้สไลด์ไม่หนักเกินไป ระบบการทำงานแบบ Series เจ็ดสิบ นะครับ ไม่มีสมอกั้นเข็มแทงชนวน ส่วนโครงปืนด้านในก็ทำออกมาได้เรียบร้อยเช่นกันครับ และปืนกระบอกนี้ยิงเลเซอร์หมายเลขประจำปืนไว้ด้านในโครงปืนบริเวณคางปืนครับ ไม่ทำให้ผิวปืนด้านนอกเสียหายจากการตอกหรือยิงเลเซอร์ จัดว่าถูกใจคนรักปืนมากครับ มาดูกันที่สัดส่วนและมิติของปืนนะครับ ด้วยความที่ศูนย์ปืนของ Prodigy เป็นทรงสูงและแมกกาซีนของ Duramax นั้นยาวกว่าแมกกาซีน หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตรทั่วๆไปอยู่นิดนึงครับ ทำให้มิติความสูงของตัวปืนอาจจะมีปัญหาในการลงกล่อง ipsc Standard Box และ ไอ ดี พี เอ อี เอส พี Box ครับ ซึ่งเมื่อลองใส่ปืนเปล่าเข้ากล่องแล้วก็ยังสามารถลงได้และมีพื้นที่เหลืออยู่เล็กน้อยครับ การแก้ปัญหาก็คือเปลี่ยนมาใช้แมกกาซีนที่สั้นลง และอาจจะต้องปาดเนื้อส้นแมกกาซีนส่วนหน้าออกเพื่อที่จะยัดลงกล่องให้ได้ครับ หรือถ้าหาชุดศูนย์ปืนแบบความสูงปกติมาใส่ก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งในกลุ่มนักกีฬาก็เริ่มมีการทำกันแล้ว และเห็นว่าลงกล่องกันได้แล้วด้วยนะครับ unbox ครับ ปืนมาในกล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ มีซองผ้าใส่ปืนมาให้ ปืนหนึ่งกระบอกแถมแมกกาซีน หนึ่งร้อยยี่สิบหก และ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรอย่างละหนึ่งอัน กุญแจล็อกปืน แผ่น plate สำหรับติดกล้องจุดแดง ชุดประแจ และคู่มือการใช้งานครับ ส่วนอันนี้เป็นแผ่น plate option เสริมสำหรับกล้องจุดแดงยี่ห้อต่างๆ ที่สามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้ครับ Prodigy จัดว่าเป็นปืนที่ยิงดีมากนะครับ มีระบบการทำงานที่ลื่นและนิ่ง ด้ามปืนขนาด full size มี checker โดยรอบทำให้เรา grip ปืนได้แน่นและถนัดมือดีครับ สำหรับไกปืนจัดว่าคมดี น้ำหนักไกอาจจะมากไปสักหน่อยหากจะนำไปใช้แข่งขันยิงปืน แต่การลดน้ำหนักไกของปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ก็สามารถทำได้ไม่ยากและมีหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัดลื่นชิ้นส่วนหรือเปลี่ยนใส่ชุดลั่นไกแต่งครับ ซึ่งอะไหล่และชิ้นส่วนอื่นๆก็สามารถใช้ร่วมกับปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้เกือบทุกชิ้นครับ recoil ของปืน Prodigy จัดว่านุ่มนวลตามสไตล์ปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลำกล้อง Bull Barrel นะครับ ให้ความแม่นยำสูง ยิงสนุกทั้งยิงช้าแม่นยำและยิงเร็วแบบต่อสู้ครับ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของปืนระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดจาก Springfield Armory ที่มีมาให้ทั้งความดั้งเดิมสไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ผสมกับแมกกาซีนลูกดกแบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง และพบกันที่ราคาค่าตัวที่เหมาะสมครับ ขอขอบคุณ ปืนโยธิน ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Springfield หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง DS Prodigy อย่างละเอียดโดย ดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าแปดสาม พฤษภาคม หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ